หากพูดถึงญี่ปุ่นตอนนี้หลายคนคงจะคิดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่สาวไทยเองก็กำลังขับเคี่ยวอยู่เช่นกันนะฮะแต่จะว่าไปแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือแฟชั่นดีๆแล้วก็รูปร่างหน้าตาผิวพรรณของวัยรุ่นแห่งแดนอาทิตย์อุทัยที่ทำเอาโอ้โหขยี้ใจสาวไทยไปตามๆกันนะฮะแต่คราวนี้เราจะมาลองดูความคิดเห็นของนักตบลูกยางสาวของเรากันว่าระหว่างญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยแม่ชายหนุ่มของประเทศไหนจะหน้าเจี๊ยะและก็แซ่บกว่ากันเอาล่ะไปเริ่มต้นกันที่น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับที่ตอบสั้นๆด้วยความเคอะเขินมองว่าใครหล่อกว่ากันครับ
หนุ่มไทยหล่อกว่าเยอะ หนุ่มไทยหล่อกว่าเยอะ
ขณะที่อัชราพรคงยศนักตบสาวฟอร์มที่กำลังสดมากๆมีมุมมองที่แตกต่างออกไปจะแปลกแหวกแนวขนาดไหนไปฟังน้องเพียวพูดครับ
ได้ดีในเซตแรกเนี่ย
หนูชอบคนไทยอยู่แล้วหนูชอบพ่อ
ยากขึ้น แล้วก็บล็อกใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำ
โอ้พ่อหล่อที่สุดแล้วค่ะพ่อหนูอะ
มากันที่กิฟวิลวันอภิญญาพงศ์นักตบตัวเก๋าของทีมที่มั่นกับหนุ่มนักวอลเลย์ไปแล้วเมื่อปีก่อนมาดูกันว่าหนุ่มญี่ปุ่นจะทำให้กิฟนี่หวั่นไหวไหวหวั่นได้หรือเปล่า
หนุ่มไทยกับหนุ่มญี่ปุ่นเหรอที่ชัดเจนเลยนะคะหนุ่มญี่ปุ่นกันคิ้วอะหวั่นไหว มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นเกย์ ไม่ชอบเลยผู้ชายกันคิ้วชอบผู้ชายไทยค่ะ
สำหรับสาวสวยฝีมือยอดเยี่ยมอย่างซาร่านุสลาต้อมคำคนนี้ก็เป็นขวัญใจของหนุ่มไทยทั่วประเทศเลยนะฮะว่ากันอย่างนั้นซาร่าจะมองหนุ่มทั้งสองประเทศอย่างไรครับ
แตกต่างกันยังไงเหรอ ญี่ปุ่นก็น่ารักนะ คนไทยก็ดูดีนะ เท่มีเสน่ห์แต่ว่า ไม่รู้ว่าชอบฝรั่งอ่ะ พูดเล่นพูดเล่นแบบแตกต่างกันไงเหรอไม่แตกต่างหรอกแล้วแต่คนชอบผู้ญี่ปุ่นก็ขาวๆน่ารักน่ารักงี้ ผู้ชายไทยก็คมเข้มก็มีตี๋ๆก็เลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
เอาละครับปิดท้ายด้วยสาวใต้ในตาหวานฉ่ำอย่างแป้นปิยนุชแป้นน้อยด้วยความสดใสน่ารักแบบนี้จะชอบหนุ่มแบบไหนไทยหรือญี่ปุ่นจะเข้าวิน
ไม่ชอบตี๋ๆขาวๆติ่มๆชอบคนไทยดุๆเข้มๆมีหนวดมีเขา <laughs> เขิน
ทั้งหมดก็คือสีสันเล็กๆน้อยๆจากขอบสนามนะครับทีมงานไทยรัฐทีวีชุดฟรุ้งฟริ้งรายงานไปแล้วบ๊ายบายปูนปูน